สวัสดีครับผม
ต้องไปก๊อปเสียงเอ
ฝากติดตามนะครับวันนี้เรามาถ่าย
ไอ
เอ็ม วี เพลงโคตรแย่เลยนะครับ ยอดมาก อากาศดีครับวันนี้
เป็นไง
หนาวครับหนาววันนี้หนาวมาก เหงื่อออกเลยครับ ตื่นเต้น
มันจะมีแบบว่า
เรา อันนี้ เอ่อปึ๊บแล้วก็ชวนลูกน้องไปก็ได้ โอเคครับ อ่ะโอเคครับ เหมือนเดิมนะ
อย่าให้มันได้สมหวังไปฆ่ามัน
เอาไว้นะตีหน้าขึ้นค้างไว้ข้างหลัง เอาไว้นะ
อย่าให้มันได้สมหวังไปฆ่ามัน
อ่ะอ่ะเอาละ ครับรับว่าง เหมือนเดิมนะอีกรอบหนึ่งครับ
ทีนี้ถอดรองเท้า
ทีนี้ถอดรองเท้าด้วยครับ อ่าแล้วนี่ถอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอครับ
อ่าโอเค ครับอ่ะแล้วก็เปลี่ยนฉากเข้านู่นเลย โอเคครับที่ที่เดิมเลย
เต็มของ
อยู่ไหน มันอยู่ไหน นี่วีโอเดอะไรครับ
วิดีโอค่ะ
ฝากผลงานไว้นะครับ โคตรแย่เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผลงานเพลงครับ
เออ
เพิ่มหน้าตาเป็นสั้นที่สุด
พยายามไว้แล้วใช่ไหม
นางร้ายก็อยู่ตรงนี้
นี่ถ้าผิวหน้าไม่ดีขนาดนี้ต้องเป็นนี้นะครับ
โอ้โห
นี่
สวยกันจริง
สวยจริง
ครั้งหน้าแต่งปีนะ
พี่บอกพี่บอกแล้วว่า
บอกว่า
คนที่เคยแต่งหน้าหนูเขาไม่ใช่พี่หรอก
นู่นนะ
นี่นี่คนแต่งหน้า แก่ค่ะ
จำเราอะไรเปลี่ยนบอกได้หาเปลี่ยนนะ หนาที่กันมีดอกได้หาบอก
Action
แรงมาก
เสือนมไงซื่อ
โอเคครับ โอเค
เพื่อว่าจะมีนมยายกล้ามหน้าเอิบค่ะ
กล้อง speed สามสองหนึ่ง action โอเคอ่ะเราไปบ้านเราโอเคครับเขินครับ
กล้อง speed ครับ action
อ่าแอบมองเขาแล้วที่เขา เขาเหลือบมาเห็นแล้วเขามองเราแล้วเออ ใครเดิน
ใครเดินข้างหลัง
ให้เวลาถือเป็นลูกค้าครับไม่เป็นไรครับอ่ะสามสองหนึ่งสองครับ
สองรอบเลย
อ่าพี่ก้อยหันมามองแล้ว ยิ้มย้อนบอกครับเออเตะครับ
ก็เลยก็ไล่ดู
โอเคครับ โอเค
บทเข้ามาก็คือน้องหนูบีบน้องแล้วน้องต้องเรียกชื่อพระเอกแล้วก็ ซื้อขนมมาฝากแล้วก็แบบทำเป็นยื่นหนูก็มองนั่งได้ได้ไหมอย่างเงี้ยอารมณ์แบบจีบผู้ชายนั่งสิก็คุยกันเรื่องแบบ วันนี้นู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยเราก็พูด feel ผู้ชายพูด feel เพื่อนแหละแต่ชะนีพูดแบบ แล้วก้อยก็จะมองด้วยแบบว่าเออเด็กมันก็ตกกันนะเนาะเราแก่แล้วอะไรเงี้ย
เราก็นั่งคุยกันนะ ไม่ได้ไหม
เออโอเคประมาณนี้แหละ จีบเลยอีโบไเอาเป็นแบบสร้างบทได้เลยปะ
ไม่ได้พูดนะ เฉยๆนะไม่ได้
นะ เดินเลยได้เอ่อเพราะว่าจะต้องรับสองเห็นไหม เอาให้มันเห็น
เราดูได้แต่ว่าเราจะดู บางได้บางทีค่ะ
ปรับ F ชัดขึ้น สองจุดแปด
นี่แหละเยอะไว้นิดนึงค่ะ
กินต้องมายืนตรงนี้
ชื่ออะไร
ยุ่งค่ะ
อ๋อ น่าจะเป็น
ปรับเป็นหนึ่งจุดแปด ไอ้หนึ่งจุดสอง
อุ้ม
แต่จะไปจ่า
ที่มีที่มีขานชื่อเมื่อกี้ไม่ใช่
อืม
อ่ะโอเค อ่ะ
พระเอกไม่ต้องยกสูงนะเดี๋ยวมันบังหน้าเนาะ
โอเคเดี๋ยวเรา action แล้วก็ เล่นเหมือนเดิมนะ
ครับพร้อมครับกล้อง speed ครับ action
เวฟ
อ๋ออุ้ม
ซื้อขนมมาฝาก
นั่งด้วยได้ไหม
นั่งได้ไหม
ได้
โอเคนั่งเลยครับ
ของชอบเลย
อ่ะ รับแคบหน้าไปก่อนโอเคครับแค่เราทำไว้จากนั้น ไปแป๊บนึง อ่ะรับที่หน้านี่
เออแล้วก็แล้วก็แบบเออประมาณนี้แหละ feel แล้วก็มองหน้าเขาแบบเยอะ
อันนี้มีอะไรต่อหรือว่าเริ่ม
อ๋อเราเราเรา
แกะเลยครับแกะสักชิ้นหนึ่งอ่าฟังพี่นะไม่ต้องมองพี่อ่าแกะสักชิ้นหนึ่งอ่อยเลยหยิบมาชิ้นหนึ่งแล้วจะป้อนพระเอก พระเอกเห็นว่าจะป้อนก็เลยหยุดมือไว้แล้วมองที่นางเอก
ไอ้เหี้ยขนมเลย
อ่ะโอเคอ่าประมาณนั้นแหละ อ่ะพระเอกมองไปที่นางเอกหน่อยทีนึง
ๆ
อ่ะโอเคครับดีโอเค อยู่นี่เลยโอเคครับ
เจ้าแห่งเล่นเฟซบุ๊ก
อ่ะทีนี้รับ
อะไร
อีกทีนึงจะป้อนใหม่นะแล้วก็แล้วก็
มาซื้อเมื่อกี้แหละ
อยู่ในลมเลย
ครับ action
เดี๋ยวเราก็มา
โอเคครับนี่
มองที่พี่ก้อยเลย หนูก็มองตาม
พี่ก้อยมอง
ชวนเขาคุยแบบนี้หนูชะนีอ่ะชวนเขาคุยเอ๊ะเอ๊ะ คุยกันมาดีขึ้น
อ๋อไม่มีอะไรอ่ะ
กินกินขนมสิเออไป เออคุยกันเลยแบบนี้
โอเคนะครับอ่ะรับแคบหน้าผู้ชาย รับแคบหน้าผู้ชาย มองอะไรอ่ะมองแม่
ผมไม่ได้พูดนะมองแม่
อ่ะแคบหน้านี้จัดการ
อ๋อดีแม่ โกงเพื่อนโกงเพื่อน
โอเคเล่นเหมือนเดิม
บอล
ใช่ อ่าลองทำท่ากันท่านะครับ มองเห็นพี่เขามองแล้วพี่เขาเล่นหน้าเจือนๆแล้ว พี่เขาเล่นหน้าเจือนๆหน้านี้ครับ
เรายังอยู่ตรงนี้ มองอะไรอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรอ่ะ
เออไปคุยเลยเออ หนูสองคนคุยกันเลยไปเนี่ยพระเอกกับคุณฟ้าคุยเลย
เราน่าจะ
อ่ะคุยกันไปเรื่อยๆให้ให้มีเรื่อง
เออหัวเราะหัวเราะ
ให้มี feel หัวเราะแล้วยิ้มด้วยกัน
เราเบื่อ
เพลงนี้ออนยัง
เรียนอย่างเงี้ยเรา
พระเอกชวนคุยแบบหัวเราะหัวเราะกันหัวเราะแบบ
ให้ได้มีรอยยิ้มด้วยกัน
อันนี้เธอนี่ แขนชัดนะ
เออนั่นแหละให้ได้ยิ้มกัน
โรงเรียนเรานี่แฟชั่นเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
แฟชั่นเยอะเนาะสแตมฟอร์ดอะไรเนี่ยใส่อะไรเนี่ย
ครับ รับหน้าผู้หญิงให้ได้ยิ้มแบบ feel เมื่อกี้หน่อยนะอีกทีหนึงเอาไว้ไว้ตัดสลับ
ไฟท้ายได้ไฟท้าย เจ้าทายจะไป
ครับ
ที่เราไปถ่ายเขาวงเขาวง
น้องน้องถามว่า
อะไรอีก
พี่จะแซวอะไร
คนลูกค้าไม่อยากมาหาเราเพราะว่า
ครับ and action.
ดอกไม้ไปอ่ามองมองที่พระเอกหน่อยโอ้ยังไม่มีใครมา โอเค มองอีกทีนึงมองไปยิ้มหลบสายตา ครับอ่า อันนี้เข้ามาเฟส เขากำลังคุยกัน กล้องแข็งไหน ครับ อ่ะเดี๋ยวมองไปไหนครับสามสองหนึ่งมองไปใหม่ครับ กำลังทักกัน ทีนี้เริ่มแบบไม่มีกระดิกกระเดินแล้วแบบ ช้าๆ อ่ะทีนี้ยิงจากข้างหลังมาทางนี้อ่ะหลังหลัง
พี่แซมถอยพี่แซมทุกคนถอยยิงค่ะ
อ่ะไปเคลียร์ไปนี้นะครับ
กล้อง speed ครับ and action.
นะครับ
เออ ไม่เป็นไรทีนี้นะ
ก็เห็นนี้ได้เหมือนเดิมนะ
ไม่เราว่าจะมันยิง
คนอยู่แล้วนะ
เราไปกับเพื่อนนั่นแหละเราเล่นไปไปเพื่อนไงไม่รู้
อ่ะให้เหลือมองเหมือนเดิมนะมองอะไรเหมือนเดิม อ่าเล่นกันเหมือนเดิมนะ
เรียกเลยเลยชะนี
ไม่อยู่ตรงนี้
อ่าหัวเราะคุยกันแบบหัวเราะแบบนี้
อ่าโอเค
หัวหัวเราะเลยเวฟหาเรื่องคุยหัวเราะ
เอ้ย ตอนเด็กๆสวยดีนะเนี่ย
อ่ะผ่านหลังจากนู้นทะลุมาที่น้องก้อยครับ อ่ะทะลุเข้าที่นะ
มืดเลย
ฝั่งนี้ได้เหมือนเดิม เหมือนเดิมเอออ่ะก็
ดูหน่อยเขาทำอะไรกัน
พร้อมครับอ่าคุยกันเลยครับคุยได้หัวให้ได้หัวเราะ
อ๋อเราก็น่าจะอยู่บ้านแล้วก็มาที่นี่เหรอ
หมอต่ออีกนิดนึงเหรอ
ไม่มีไรเราก็นั่งนี่ประจำ
ก้อยถอนหายใจเลย
โอเคอ่าให้ยิ้มแล้วหัวเราะไปด้วยกันเลยอ่าให้ยิ้มเออคุยกัน
เกรงใจอ่ะ
ก้อยมองอีก
อ่าสองคนนี้คุยยิ้มหัวเราะไปด้วยกันหัวเราะอย่างไม่มีเหตุผลเลย
หัวเราะค่ะ สองคนหัวเราะ
เออเออหัวเราะไปด้วยกันอย่างไม่มีเหตุผลเลยครับเออนั่นแหละ
ไม่เป็นไรเราเกรงใจ
เออ โอเคครับครับดีครับ เออ
ตัดหัวเราะใช่ไหมเมื่อกี้หนูเกือบหัวเราะ
กูบ่ได้ดังมึง มา
โอเค เอาเลย
And action.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่า โอเคแล้วก็เห็นไป ไปเดินไปเลยครับอ่า
ได้
ก้อยเดินไปเลย
อ่าพระเอก
มองตาม
โอเค อ่าคุยกันต่อโอเคครับโอเคอ่ะครับรับแคบหน้าของเรื่อง
ชัด ก้อยกลับมา
เดียว มาเอาเฉพาะหน้านี้ คุยกันแล้วหันไปมองแล้วมองตาม
เดชเอ่อพระเอกต้องเปลี่ยนชุดเป็นเหมือนเสื้อยืดธรรมดา
อืม
การทำ
ธรรมดาตามฉีก
อีหล่าต้องมีเสื้ออีกจากตัวหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวขอขอเดนี่เป็นชุดนอนหลับก่อน
รับแค่เอาเป็นแค่
ส่วนมากจะเป็นใส่อันนี้เป็นจนมาหอม แต่เอาเอา
แค่แล้วติดหรือยัง
เสื้อยืด
แล้วก็ยาแดง
ไม่ใช่
ถ้าไปหาหมอแค่เจาะนะ หาหมอพันนะ
ที่เกิดครับ
เจอหมอพันเลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเดินทาง
เข้าหมอปอ คลอดออกมาปุ๊บจะคิดถึงปุ๊บทำปุ๊บตัดสายตัดสะดือ จะ
ประมาณตรงไหน
เด็กเกิด
ลองยืน
Action.
ดาวได้เลยไหมพี่
จะเข้าไป นี้เลย เข้า เพื่อที่จะ เพื่อที่จะเหวี่ยงเขาออกมา ต้องเล็งโดน โอเคครับ
อันนี้ทางมาไปไหม
อ่ะ เรามองตากันอีกทีนะ มองตากันอีกที เพื่อ โอเคครับมองที่ก้อยครับมองตากันระหว่างสติครับ Action ตากันแล้วเชิ ค่อยๆแบบช้าๆได้ยินเสียงข้างบนอะไรไหลข้างบนมองสิเฮ้ยลงแล้วมา โอเคไปครับดีครับ
น้ำมันเติมน้ำมัน
ยิงลุกลุกลุก
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย แบตนี่คือ
แล้วก็ตกใจ
น้ำตาไหลอาบแก้ม ไหลลงมา
ครับ
ไม่ครบ
กล้อง speed ครับ and action
มองพี่ก้อยแล้วยิ้ม ยิ้มก่อน อ่าเปิดตาแล้วได้ยินเสียงข้างบน เฮ้ย
ผมวิ่งชนครับใช่โอ้ขอโทษครับขอโทษ
หนึ่งวันพันกว่าเรื่อง
เด็ก ขึ้นแล้วมันเปื้อนที่เขา
ตายแล้วผมไม่กล้าบอกเลย ลงชนนิดหน่อย
ใบไม้
ใช่ไหมแบตมีปัญหา
ไม่รู้เหมือนกัน
คุณยายแซมเนี่ย
ครับ
เหลือนิดเดียว
เปิดไฟไหม
โอเคครับ กล้อง speed ครับ action
อ่ะอ่ามองมองเลยครับใช่มองตากันเลย ดีครับ อ้าวเต็มตัวนะใครจะวิ่งแล้วสามสองหนึ่งวิ่ง
เฮ้ย
ไป โอเคครับดีโอเคครับโอเค อ่ะเอาไม้มา อ่ะอยู่ในผ้าเมื่อกี้
วันทิ้งอันนั้นเลยนะ
มาอยู่ในผ้าเมื่อกี้พระเอกอยู่ในผ้านี้เดี๋ยว ขอโทษที่ตรงไม้ตรงอ่าในผ้า กล้องมาจ่อที่
ผมทำอะไรผิดก็ขอโทษ
รับของ
รู้สึกว่ามันจะไม่ใช่การแสดงดีครั้งนี้ เป็นการตั้งใจ
เราเอาไม้แบบ
อ่าลองเอาไม้มาทาบ
โดนนิดนึง แล้วผมต้องลงไป ก่อน
ต้องบอกว่าเรา
<laughs>
มันมันใกล้กัน
ขออีกทีนึง เอาเอา action แล้วก็ปึ๊บ action แล้วก็ปึ๊บแล้วใส่
เรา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 เอามาข้างใน
Action สองหนึ่ง เออปล่อยมันไหลผ่านหลังมาจากแล้วเราก็ตกไป ปึ้ง
หรือหรือหรือพี่จะให้มองมันกว้างใช่ไหม ถ้าถ้าไม่กว้างมากเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ วางให้ ก็ให้น้องเตรียม ได้เลย น่าจะมีค่าเท่ากันระหว่างที่น้องกับ ผม วางให้
แต่ว่าน้องก้อยไม่ได้นอนน้องก้อย
ไม่เย็นทั้งวันเลยห้องที่
เดินไปเดินมา
แต่ว่าแต่ตอนเมื่อคืนนอนได้นะเย็นค่ะตื่นเช้ามามันอย่างนั้นคือเริ่มแบบ แต่ห้องแต่ข้างในหน้าเย็นเห็นไหมติดกัน แล้วทีนี้ทางนั้นห้องจะเย็น และแอร์คือไม่เย็นใช่ไหม
น่ารักจังลูกใครน่ารักจังน่ารักจังไหนคนหล่อทำยังไงเนี่ย
รอ รอ
แค่อะไร
สามสองหนึ่ง
พี่แค่อะไร
ตัว มาเต็มตัว
ทำไมอ่ะทำไม เยอะแยะคนนี้เวลาไปใส่ลูกเต้าใส่เหมือน กลับอยู่ย้ายไปสุพรรณ
เฮียแบบไม่เฮียมากเขาถึง
พอมันก็มาสีตาที่ไหน
พี่กี้ สอนออก
พอมันพอมัน
พี่สอนพี่ทำให้พี่ทำเอาดีนะ
แล้วพลิกหน้ากลับมาเลย อ่าพลิกหน้าผู้ชายพลิกอ่าพลิกพลิกตัวจำได้ พลิกตัวเลยให้อยู่ในอ้อมกอด โอเคครับ อ่ะไม่เป็นไรขอรับหน้าก่อน อ่ะอ่ะขอรับหน้าเลย อ่ะรับหน้าน้องก้อยเลยในท่ามองแสงแล้วคิดถึงความฝัน กล้อง อ่าเอาหัวขึ้นอีกนิดนึงนะพระเอก พร้อมหนึ่ง action น้องก้อย เห็นไปที่แผล จำได้ จำได้แล้วมาพลิกเลย โอเคครับ go นำแล้วโทรด้วยนะ ออกแล้ว ออกแล้ว เอาใหม่ครับให้มันค่อยๆออกมา อ่าทิชชู่ทิชชู่กับ โอเค ดีจำได้ละตอนนี้จำทั้งหมดได้แล้วเรื่องราวทั้งหมดได้แล้ว ดีเขย่า
ที่สิก้าวถึงคำหนึ่งดอกสัญญาวาสนาผู้น้อยก็ต้อยต่ำคือกาคันสิว่าอีกาวาสนาบ่คงจากมือหนึ่งก็คงไลลานอลืมทาง พ่อผู้ไม่ไล่จากหักจางบ่ตาวคืนถึงสิให้สะอื้นสำใดบ่หัวซาที่มันไปคำสัญญาลืมเงาหน้า ผู้เคยหัก โอ้ มันโคตรแย่เลย มันโคตรเจ็บเลยโหบอกความหักที่เคยสร้างก่อ ไปบ่ฮอดดอกฟังฝัน เหตุการณ์คักแท้